อาหารเช้าวันที่สองมาแล้วค่ะ
ส่งทางไลน์ก่อนก็ได้ ไม่งั้นก็โทรไปที่เบอร์ห้าเบอร์ห้าใช่เบอร์ห้าจะเอาอะไรก็แจ้งเข้าไป
โอ้ นี่ค่ะอาหารเช้าวันที่สอง
คือตรงนี้ใช่ไหมแล้วไอ้ตรงนี้ก็
ใช่
มาแล้ว
คือ คืออันนี้ต่างหาก
อาหารเช้าวันที่สองวันนี้มีอะไรบ้าง
ใช่ อันนี้เราจะไปซื้อข้างนอกให้ใช่โอเคได้
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ถ้าจะเอาโทรศัพท์ใช่
แต่ทางเนี้ยเรา
มีต้มจืดด้วยค่ะ วันนี้ต้มจืดลูกชิ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Nattaporn จะเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้าง มาเปิดดูเลยค่ะ อืมวันนี้มี ข้าวกับฮอทดอกกับต้มจืดค่ะ วันที่สองเช้าวันแรก เผ็ดไม่ได้ค่ะ เมื่อวานเป็นเรื่องเลย อาหารมื้อแรกกินน้ำพริกปลาทูปวดท้องหมอก็เลยเอายามาให้กลางดึกตอนห้าทุ่ม เช้านี้ก็เลยมีอาหารเช้าเป็นไส้กรอกกับ ต้มจืดค่ะ เพื่อนๆวันที่สอง เอ้ยไม่ใช่ เมื่อวานเขาไม่นับค่ะ วันนี้เขาเริ่มต้นนับหนึ่งวันแรกที่ณัฐพรกักตัวมากินกับณัฐพรนะคะ อาหารเที่ยงมาแล้วค่ะ เรามาดูกันนะว่าจะมีอะไร ค่ะถึงโต๊ะแล้วก็ขยับเขาให้มัดใส่ถุงวางไว้หน้าห้องค่ะ ดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง อาหารเที่ยงของวันนี้ มีน้ำปลาแถมมาให้ด้วย <laughs> น้ำปลาพริกปลารสขวดเล็กค่ะ แถมมาให้ โอ้ โอ้วันนี้มีราดหน้า ราดหน้าเส้นอะไรเอ่ย เส้นใหญ่ค่ะนี่ อาหารเที่ยงวันนี้ราดหน้าเส้นใหญ่นะคะ อาหารเย็นมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้อาหารเย็นมีอะไรคะ โอ้มีขนมมีข้าวกล่องด้วย มาดูกันเลยค่ะ วันนี้ทำไมอาหารเร็วมาเร็วจัง อาหารเย็น เพิ่งสี่โมงกว่า อาหารเย็นมาแล้ว โอ้ มีไข่ มีอาหาร มีแคนตาลูปมั่งนี่ก็เนาะผลไม้ดีค่ะ อาหารเย็น